ลอดผ่านซุ้มประตูศูนย์ราชการเข้ามา ก็เลี้ยวขวาตรงบ้านกิ่วโป่งครับ เรากำลังขับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างจากอำเภอกัลยา มุ่งหน้าไปยังบ้านปางอุ๋ง อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งรวมระยะทางได้ประมาณ 55 กิโลเมตรครับ ขึ้นเขานี้ไปก็จะถึงหมู่บ้านกิ่วโป่ง ช่วงนี้เป็นถนนซีเมนต์เรียบกริบเลยนะครับ เราลองวิ่งกันไปดูว่าถนนซีเมนต์นี่จะไปตลอดสายไหม หรือจะไปสิ้นสุดยังหมู่บ้านไหน บ้านกิ่วโป่งหมู่ 2 ตำบลแจ่มหลวง อำเภอกัลยา เชียงใหม่ครับ เลี้ยวซ้ายไปบ้านแจ่มหลวง เลี้ยวขวาไปอาสมกิ่วโป่ง เราตรงไปนะครับ ซ้ายมือก็เป็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ของบ้านกิ่วโป่ง สถานที่สำคัญของนักเดินทางนะครับ อีก 47 กิโลถึงบ้านแม่ซา อ้าว นักบิดประจำหมู่บ้านแซงไปแล้วครับ ผิวถนนช่วงนี้ยังคงเป็นคอนกรีต ขับรถสบายเลยครับ ป่าเขียวๆ อากาศดีๆแบบนี้ก็ขับรถกินลมชมวิวไปด้วยกันเลยครับ จอมบ้านเกล็ดหอยหมู่ 6 ก่อนที่จะเข้าไปถึงยังชุมชนของบ้านเกล็ดหอย สองข้างทางก็เต็มไปด้วยป่าสนนะครับ เลี้ยวซ้ายไปทางบ้านเสาแดงครับ ก็เป็นโบสถ์คริสต์ของบ้านเกล็ดหอยครับ เลี้ยวซ้ายไปทางอำเภอแม่แจ่ม บ้านขุนแม่รวม ทางซ้ายมือก็มีทางลัดไปบ้านแจ่มหลวงนะครับ เราไปทางขวาครับ ก็ขับรถกินลมชมวิวกันไปเพลินๆนะครับ ตรงนี้เป็นสะพานคับแคบสักหน่อยขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ บ้านแม่ละอุบ 2 กิโล แม่ซา 42 ครับ ช่วงนี้ถนนหนทางก็ยังคงดีอยู่ครับ เราก็มองเห็นหมู่บ้านอยู่ที่เชิงเขาทางด้านขวามือข้างหน้า นี่คือบ้านแม่ละอุบ ซึ่งเป็นชุมชนของชาวปกากยออีกแห่งหนึ่งครับ ขณะนี้เราก็กำลังแล่นผ่านเข้ามาในชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแม่ละอุบ จากอำเภอกัลยามาจนถึงบ้านแม่ละอุบ ก็เป็นระยะทางประมาณ 10 กิโลเมตร ก็เป็นหมู่บ้านใหญ่พอสมควรนะครับ ก็ไปทางบ้านเสาแดงนะครับ ถนนก็จะโค้งโอบเอาหมู่บ้านไว้ตรงกลางนะครับ มองดูก็คล้ายๆกับครึ่งวงกลม จากพื้นราบ ถนนก็ไต่ระดับทำความสูงขึ้นมา บนเขานะครับ เราจะมองเห็นบ้านแม่ละอุบนะครับ ชุมชนตั้งอยู่ในหุบทางด้านขวามือ สิ้นสุดหมู่บ้าน แม่ละอุบก็เป็นโรงเรียนบ้านห้วยยานะครับ ซึ่งอยู่ทางด้านขวามือ และถนนซีเมนต์ผิวเรียบก็จะมาสิ้นสุด ที่โรงเรียนแห่งนี้ด้วยเช่นกันครับ ซึ่งรวมระยะทางจากอำเภอกัลยามาถึงจุดสิ้นสุดถนนดีนี่ก็ประมาณ 11 กิโลเมตร ต่อไปก็เป็นถนนขรุขระตะปุ่มตะป่ำ เป็นซีเมนต์ที่แตกร้าวบ้าง และเป็นถนนลูกรัง ก็ขับรถไปเต้นไปตามจังหวะเพลงแล้วกันนะครับ การเดินทางช่วงนี้ก็จะช้าลงนะครับ ต้องขับรถด้วยความระมัดระวัง ระยะทางไม่ไกล แต่ก็เหมือนสุดแสนไกล เป็นถนนคอนกรีตที่ชำรุด มีเหล็กเส้นโผล่มาให้เห็นอยู่ทั่วไป ผิวถนนก็แข็งกระด้างแล้วก็ขรุขระ ก็จะเป็นปัญหากับยางกับช่วงล่างของรถเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ถ้าชีวิตคือการเดินทาง ร่องหลุมที่เราผ่านพบในวันนี้ ก็คืออุปสรรคของเส้นทางชีวิตที่เราจะต้องฝ่าฟัน ก็เป็นร่องรอยของการเกิดไฟป่าในช่วง กลางเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่นะครับ จอดรถพบปะพูดคุยกับทางอบต.ที่กำลังจะไปประชุมที่บ้านแจ่มหลวง เดินทางต่อครับ ก็กระโดดโลดเต้นไปตามจังหวะที่ตกหลุมนะครับ การเดินทางยังไม่บรรลุจุดหมาย แต่ขอจอดพักกายพักใจที่ริมทางก่อนนะครับ